สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CABINSTAY นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิว นะรีวิว นี่เลย Awning นะครับ ติดข้างรถของ Ironman 4x4 นี่ที่เราเพิ่งไปติดมานะเป็นครั้งแรกนะครับที่ช่อง CABINSTAY ใช้ Awning ติดข้างรถ แล้วก็อันเนี้ยครั้งแรกที่เคยใช้ตัวแรกไม่เคยใช้ Awning ของอะไรเลย <laughs> แล้ววันนี้จะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าตัวเนี้ย ดียังไงนะครับ อ่ะขนาดนะทุกคนตรงเนี้ย มันจะอยู่ที่ประมาณ2เมตรนิดๆแต่จะฟุกขึ้นความ ยาวให้ดูนะครับแล้วก็บอกราคาก่อนเลยนะตัวเนี้ยราคา 12,500 บาทนะแล้วฟุกก็เสียค่าติดตั้งอีก500 บาทนะรวมแล้วอ่ะก็คือ 13,000 ถ้วนนะครับ เนี่ย รถที่เราใช้จะเป็นรถFord Ranger นะครับ เป็น2ประตู พอติดแล้วเนี่ย อันนี้เราจะอยู่ที่ ขอบกระบะเนี่ย มันจะอยู่ที่ขอบกระบะพอดีนะ แล้วทุกคนก็ลองดูเอานะครับว่ามันไปถึงตรงไหน นะเนี่ยความยาวอ่ะ เห็นปะมันก็ไป ถึงเนี่ยประตูครึ่งประตูหลังแล้วอ่ะ ตัวนี้เป็น awning ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่มัน ขึ้นว่า180องศา180องศาไงอะมากางให้ดูเลยครับ ไอตัววัสดุนะครับ ที่หุ้ม ออนนิ่งเราอยู่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นผ้ากันน้ำครับทุกคนผ้าอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวฟุกลองขึ้นสเปคให้ทุกคนดู มันอยากจริงๆแล้วฟุกอะอยากได้เป็นแบบอลูอะเคสอลูมิเนียมนะแต่ว่าถ้าแบบนี้มันจะไม่มีเคสอลูมิเนียมเลยก็ต้องใช้เป็นพวกผ้าแบบนี้เอานะ อ่ะวิธีการกางครับตรงเนี้ย แดด ตรงเนี้ยเราก็ดึงออกมานะเป็นตีนตุ๊กแกใช่ไหมแล้วมันมีซิปซ่อนอยู่ ก็แค่รูดซิปออกมา อย่างนี้เลย ปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วก็ ถลกมันไปข้างหลังนะนี่ข้างล่างนี่ ถลกไป เสร็จแล้วนะครับ มันมีเนี่ยแถบตีนลาตีนตุ๊กแกอยู่แค่2เส้น ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ เสร็จแล้วปล่อยลงมา อ่ะ จากนั้นก็ กาง อันนี้มันกางได้เลยแหละ เนี่ย มันเป็นปีกอย่างนี้เลย เนี่ย แต่ถ้าเราปล่อยมันก็จะตีกลับนะ คราวนี้เขาจะมีเชือกมาให้ มีให้แบบนี้2เส้นเชือกที่เป็นตะขอแบบดึงแบบนี้ เนี่ยมัน แบบนี้นะ เราจะฝั่งเนี้ยไว้ตรงไหนก็ได้นะอันนี้อย่าฟุกเอาไว้ เอาด้านนี้เนี่ย ใส่ตรงรูนี้เห็นปะตรงขอบสุดมันจะมีรูใส่เข้าไป แล้วก็ ดึงมา เลย เนี่ยดึงจนสุด แล้วเราก็มาดูจุดหลังรถเราว่ามีตรงไหนให้เกี่ยวบ้างอย่างของฟุกเนี่ยที่รถเนี่ยมันมีรูเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยฟุกเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ดึงได้เลยนะตัวนี้ เนี่ย เห็นปะ ดึงให้ตึง จบ เกี่ยวไว้ก่อน ดึงมา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ไปหาที่เกี่ยว ข้างหลังเหมือนเดิม ไหนไปดูข้างหน้ากันว่าเป็นไงเนี่ย ตอนนี้สมมติว่าฝนตกหรือว่าแดดออกเนี้ยเราก็สามารถหลบร่มได้ระดับหนึ่ง แต่ว่ามันจะเตี้ยใช่ไหม <laughs> เตี้ยนะโอ้โห ฟุกสูง180นะครับ แต่ว่า จะบอกว่าความสูงก็อยู่ที่ตัวรถเราด้วยนะว่าเรา ติดออนนิ่งอะสูงได้แค่ไหนนะ แต่คราวนี้อย่างเงี้ยมันใช้งานลำบาก ไม่ต้องห่วงครับใต้นี้ทุกคน เนี่ยครับ ตรง คานตัวเนี้ย มันมีอย่างนี้อยู่ทุกคน มันมีเสา นี่มีเสาซ่อนอยู่ นี่แกะตีนตุ๊กแกออกมา ตรงนี้หมุนคลาย อ่ะ แล้วก็ล็อกไว้ก่อนปึ๊บ นี่ เนี่ยครับทุกคนอ่ะปึ๊บ หมุนคลายมันออกมามันเป็นเสาปรับระดับได้ อ่ะแล้วก็ยกขึ้นไป แล้วก็หมุนล็อกไว้ เป็นไง โอ้โหยืนได้แล้วเห็นปะ แบบเนี้ย มี4ต้น 4ต้นก็คือตามคานเลยอ่ะเนี่ยข้างๆนี่ก็มีนะ เนี่ย มีหมดเลย อ่ะ เอาลงก่อน ถ้าที่ไหนไม่มีลมนะเราจะไว้แค่นี้ได้เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้นะครับฟุกก็ใช้อ่ะ ฟุกแค่ทำอย่างเงี้ยเหมือนกันไม่ได้ตอกไม่ได้ดึงเชือกเลยแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันมีลมใช่ไหมเขามีเชือกมาให้ด้วยครับเราก็เอาเชือกอ่ะมาใส่เนี่ยมันจะมีรูใส่เชือกอยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็ตอกลงพื้นเท่านั้นเอง นะง่าย แล้วข้างในเนี่ยคือแบบ อยู่ได้ เนี่ย จบแล้ว ต่อไปนะครับเดี๋ยว ฟุกจะ ขอลงเชือกนะ ให้ทุกคนดูก่อน เพราะว่าตอนนี้ลมมันแรงนะแล้วเดี๋ยวฟุกพามาดูรีวิวข้างใน จุดอื่นๆต่ออีกทีหนึ่งเนาะ ตอนที่ซื้อมานะครับเขาก็จะมีกระเป๋าแบบนี้ให้ กระเป๋าแบบเนี้ย มันเป็นกระเป๋าแบบ ม้วนเก็บอะ ม้วนนะแล้วก็มีสายรัดแบ็ค นะครับอย่างนี้ นี่อย่างเงี้ยม้วนอย่างงี้ ในเนี้ยมันก็จะมีพวกเครื่องมือพวกอุปกรณ์ นี่ไฟ ที่ Awning นะ Awning มีไฟด้วยนะ เดี๋ยวฟุกติดให้ดูอีกที มีอะไรอีกนี่เชือก เชือกเนี่ยมีให้ล้างตามจุดต่างๆนะ เชือกนี้จะเป็นแค่แบบว่า เหมือนเชือกเต็นท์อะมีเนี่ย ตัวเร่งเชือกแค่นี้เอง นะครับ เนี่ยมีให้เทียบเลย แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเห็นว่าคนมันมีรูปสมอ แต่เราไม่มีสมอนะเพราะว่าเราเอาสมอเก็บไว้บ้านเราไม่ได้ใช้เราใช้สมอของเราที่มันแข็งแรงแข็งแรง นะครับเนี่ยเพิ่งสังเกตนะทุกคนมันจะมีบอกเลยเนี่ย มีรูปบอกเลย LED เห็นปะ LED ก็คือสายไฟ นี่เชือก นี่สมอ แล้วก็ไอชุดเนี้ย เขาให้เราแบบว่าเอาไปห้อยกับตัวเนี่ย นะที่ตัวเนี่ยมันมีรางอยู่ เนี่ยสอดเข้าไปในราง เนี่ย อ๋อ อย่างนี้ โอ้โห แต่เวลาเราเก็บเราต้องถอดออกนะ ไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้เอาไว้เก็บของ
ไปแล้ว
เนี่ยครับทุกคนพอ พุกแค่ดึงเชือกแค่2ตัวนะข้างหน้าเห็นปะ ตึงเริ่มสวยแล้วแต่จะมีข้างๆครับข้างๆเนี่ย ไม่ต้องเอาเสาลงก็ได้นะแล้วก็ดึงเชือกลงพื้นได้เหมือนกันถ้าอยากให้มันตึงสวยๆนะครับ ลองดูนะ อ๋ออันนี้ดึงเชือกเฉยดึงเชือกออกเชือกมันหย่อน ดึงเพิ่มได้อีก อ๋อ เห็นนะ ข้างนู้นด้วยดึงข้างนู้นอีกข้างหนึ่ง สำหรับผ้าตัวนี้คุณมันเหมือนผ้า TC อ่ะมันแล้วก็เป็น ripstop ด้วยนะ เนี่ย หนานะผ้าหนามาก เดี๋ยวฟุกขึ้นสเปคผ้าให้ดูนะแต่ว่าเป็นผ้า TC ที่ด้านในอ่ะเคลือบดำด้วย เคลือบกันแดดดำ แล้วก็มีซีลมีอะไรให้แบบว่าเนี่ยซีลกันน้ำ ให้หมด นะแบบนี้หมดเลย แล้วก็ตรงคานมันอะที่ฟุกบอกอะมีไฟก็คือตัวนี้ครับเนี่ย คนอันนั้นคือแถบไฟ เดี๋ยว ไฟอะเราสามารถติดได้แบบนี้เลย นี่ ที่เขาให้มาใช้ power bank นะครับหนึ่งก้อน เสียบเอาเลย แล้วก็เขาจะมีสวิตช์ให้ แบบนี้ข้างหนึ่งจะสั้นๆนี่ข้างหนึ่งสั้นๆ สองอัน อีกฟากหนึ่งนี่จะยาวๆ อันนี้คือยาวเลย ทีเนี้ยเราก็ดูว่า power bank เราอยู่ตรงไหนนะอย่างเงี้ยไอ้พวกเอาตัวยาวๆเนี่ยมาฝั่งนี้ไอ้ตรงเนี้ยก็คือจุดแม่เหล็กนะที่เอาไว้เชื่อมต่อไฟนี่ครับมันเป็นแม่เหล็ก แต่ถ้าเราไว้อย่างเงี้ยมันจะหลุดง่ายนะให้เราม้วนก่อนรอบหนึ่ง ครับ ปึ๊บ ม้วนเสร็จแล้วก็ ค่อยวนมาติด อันเนี้ยแม่เหล็กมันคนละขั้วมันจะดูดไม่ได้แล้วเราก็หมุนหน่อย ให้มันแม่เหล็กมันอยู่ขั้วเดียวกันเท่านี้นี่สองเส้นอีกเส้นหนึ่งก็อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ต้องม้วนเหมือนกันนะ คือถ้าไม่ม้วนอ่ะดูแล้วอ่ะทุกคนหลุด ฟุกใช้มาแล้วหลุดอ่ะ ปุ๊บ อันนี้ฟุกใช้ด้านยาวอ่ะอีกด้านนี้ก็เนี่ยลากสายมาลากสายมา อันนี้เป็นสายสั้น สายสั้นก็ทำเหมือนกันเลยครับ โอเคอ่ะ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้เลยครับ เรียบร้อยนะครับเราก็เอานี่ power bank ของฟุกนะ สายมันยาวทุกคนก็หาวิธีเก็บเอาแล้วกันนะ นี่จะลองเดินไฟให้ดูก่อน อันนี้ power bank เราก็เสียบไปเลยปึ๊บ แล้วก็มาเปิดปิดสวิตช์ตรงนี้ ปุ่มเดียว ไฟทุกจุดจะสว่างเดี๋ยวลองดูนะอย่าฟุกตัดภาพไปตอนคืนแล้วเปิดไฟทุกคนดูนะว่าตอนกลางคืนอ่ะติดไฟแล้วเป็นไงนะครับไปดูกันก่อนนะ นี่ เปลี่ยนสีกดทีเดียว นี่ลดแสงได้ เพิ่มแสงได้นะครับ เนี่ยจบ อันเนี้ยเสาอ่ะมันมีไฟใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตรงที่เรา ไม่ได้เอาไอ้เสาลงอ่ะ มันก็จะบังไฟเสา เราถอดออกได้นะถ้าเราไม่อยากกางนี่ อันนี้ลืมบอก อ่ะ นี่ใช่ไหม อันนี้ที่บอกว่ามันปรับได้นะเห็นปะสูงมาก แต่มันก็สูงไม่เกินกับไอ้นี่แหละตัว ออนนิ่งอ่ะมันล็อกไม่ได้ อ่ะเนี่ยมันเป็นจุกบอล หัวบอลอย่างเงี้ย เราดึงได้เลยนะเนี่ยเรา เลื่อนมาอย่างเงี้ย แล้วกันนะอ๋อหักมาอย่างงี้ ปุ๊บ หลุดแหละ เนี่ยเป็นหัวบอล นะ แล้วพอถ้าไฟมันไม่พอจริงๆอ่ะเนี่ยไอ้พวกห่วงเนี่ย มันเลื่อนได้เห็นปะ เนี่ย ไอ้ที่ไว้รัดเสาอ่ะมันเอาไว้ห้อยไฟ ห้อยนู่นห้อยนี่ ได้แทนนะได้แบบว่าได้อีกเยอะเลยทุกจุดเลย เนี่ยหมดแล้วนะครับ Awning ตัวนี้ทุกคน 12,500 บาท บอกเลยว่า ใช้ครั้งแรกก็รู้สึกว่าดีนะ ข้อเสียหาข้อเสียกันนะข้อเสียของมันคือ มันอาจจะมีความใหญ่เวลาติดกับรถอะนะน้องแนนว่ามันใหญ่ปะ
อ๋อ หมายถึงตอนที่ ติดข้างรถ
ตอนที่ติดข้างรถตอนที่ยังไม่ได้กางอะ
ใหญ่แล้วก็เป็นเคสผ้า
เป็นเคสผ้านะครับอันนี้สำหรับฟุกนะข้อเสีย
มันไม่เท่ <laughs> มันไม่เท่
มันไม่เท่ตอนที่เรายังไม่ได้ใช้งานอ่ะมันไม่เท่ถ้าเป็นเคสอลูมันจะเท่แต่ว่าเคสอลูที่ฟุก
อืม
ที่เขาทำขายกันอ่ะแบรนด์อื่นๆมีแบรนด์ ADA ด้วยมั้ง มันไม่มี awning ทรงนี้ ถ้า awning ทรงนี้มีแต่เคสที่เป็นผ้าทุกแบรนด์เลยฟุกดูมาก็เลยมาจบที่แบรนด์นี้นะครับแล้วก็ชอบที่ tarp เขาเป็นสีเทา คือเราไม่ได้ชอบแบบว่าดำอะไรทุกอย่างดำดำสนิทนะฟุกกับน้องแนนจะไม่ได้แบบชอบเนาะครับดังนั้นก็เลยคิดว่าตัวนี้แหละตอบโจทย์แล้วพอมาใช้งานจริงๆคือแบบว่า
อืม
โหคุ้มค่า ช่วยชีวิตเรากับแดด
แดด
หลายรอบปะ
อ่า แล้วถ้าฝนล่ะ
ยังไม่เคยไงแต่ว่า ถ้าแบบเนี้ยถ้ากางแบบนี้แล้วฝนตกอ่ะ ดีนะที่น้องแนนพูดออกมา น้ำมันอาจจะขังได้
อ่ะ
ฟุกก็เลยถามตอนซื้อก็เลยถามกับร้านว่าแล้วน้ำไม่ขังเหรอขังแต่ว่ามันมีวิธีคือ นี่ข้างนี้ นี่ตรงนี้มันจะมีลิ้นอยู่เนี่ยตรงนี้เป็นสองชั้นเห็นปะ เนี่ยเป็นสองชั้นตึ้ง นี่เอาเชือกมา กดจ้า กดลงกับพื้นจ้า ปรับเสาลงหน่อยนะปรับเสาลงหน่อยกดเชือกล้างกับพื้นหน้าฝน มีหมดเลยตรงกลางนะตรงนี้ก็มีนี่
ทางข้างน้ำน่าจะไหลลงอยู่แล้วดูจากองศา
นะตรงเนี้ยใช่แต่ตรงกลางอ่ะ
มีแต่ตรงกลางที่อาจจะหย่อน
ใช่
ปรับเสาลงแล้วก็
ปรับเสาลงแล้วก็เอา เชือกดึงลงเพราะว่า work สุด เดี๋ยวรอหน้าฝนอ่ะต้องรอใช้งานหน้าฝนจริงๆทีหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้ทุกคนดูขอบตรงนี้ลืม นี่มันมีตีนตุ๊กแกเห็นปะ เนี่ย ทั้งแถบเลย <laughs> อุ้ย ทั้งแถบเลยคือว่า มันมีห้องต่อ นะครับเป็นตีนตุ๊กแกมาแปะ เป็นแผ่นแยกห้อง จำนวน5ชิ้นนะครับ5ชิ้นเดี๋ยวยังไงดีอย่างนั้นหยิบมาให้ดูชิ้นหนึ่งก่อนไหม
อืม
โอเคเดี๋ยวฟุกหยิบมาให้ดูชิ้นหนึ่งนะ อุปกรณ์ไอห้องนี้มันขายแยกอยู่ที่ 5,900 บาทนะ เนี่ยคือถุงใส่ของเขา นี่มันจะมี5อันอย่างเงี้ย มัดอย่างเงี้ย5อัน แล้วมันจะมีเลขบอกด้วยนะ หาเลขก่อนหาเลขให้ดูก่อน นี่ มันจะมีโค้ดบอกด้วย W2 อันนี้แต่ว่าฟุกอะยังไม่เคยกางเต็มเลยไม่รู้ว่า W2 อะมันคือจุดไหน ตัวอย่างคือ ก็ลองดูภาพนี้นะ ที่ฟุกติดมา อันนั้นฟุกใช้แค่ชิ้นเดียวแล้วก็ติดแค่ตรงเนี้ยชิ้นเดียว นะ เพราะว่าแดดเข้าฝั่งไหนแล้วก็ติดแค่ฝั่งนั้น ข้างบนก็คือใส่เข้าไปแล้วตอกสมอตรงนี้ติดตีนตุ๊กแก เนี่ย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บปุ๊บตอกสมอ นะเราจะเลือกกางปิดเฉพาะโซนก็ได้หรือว่าถ้าเราอยากได้เป็นห้องเลยนะเราก็ ติดให้หมดมันก็จะเป็นแบบนี้ฟุกขึ้นรูปตัวอย่างที่ทางแบรนด์ของเขาอ่ะนะของต่างประเทศเขาขายอ่ะเป็นห้องแบบนี้เลย ห้องแบบ ตามกรอบของออนนิ่งอ่ะน้องแนนเนาะ
อืมอืมอืม
ถ้าใครใช้เต็นท์คอตนะน้องนะ
ใช่ก็นอนได้
นอนได้เห็นปะ
แต่เรามีเต็นท์หลังคา
แต่ถ้าหน้าฝนไงครับ
อ๋อ
ถ้าหน้าฝนทุกคนก็ติดให้หมดได้เลยแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวฝนสาดมันมีหน้าต่างมีกระเป๋ามีอะไรให้ครบ
อืม
เนี่ยก็ใครสนใจก็ไปจัดนะทั้ง 5,900 บาท แล้วก็ไอตัวออนนิ่งก็ 12,500 บาท ก็หมดแหละทุกคน สำหรับที่เก็บ awning นะครับเราก็เอาพวกเชือกนะแล้วก็เสาอะพับเก็บไปก่อนนะ ถอดเชือกเก็บเสาวิธีเก็บเสาก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะหมุนก่อน หมุนให้มันหดเข้ามาแล้วนี่ ตรงนี้ เรายกเสาขึ้นมาใช่ไหมครับก็ เอาเสาใส่รู เนี่ยเอาเสาใส่รู เสียบปึ๊กมันจะล็อก แล้วก็หมุนหมุนล็อกอีกสักทีหนึ่งอ่ะ ไอ้ตรงนี้มันเลื่อนได้นะ เราก็ล็อกตีนตุ๊กแกไว้ เนี่ยพวกเสาทุกต้นเราจะเก็บแบบนี้หมดเลยครับ ไอ้กระเป๋าเครื่องมือเนี่ยอุปกรณ์นี่ก็อย่าลืมสไลด์ออกเลยนะ นี่ มีจุดให้ใส่สไลด์ห้อยไว้ได้วิธีการพับนะครับ ให้เราหันหน้าถ้าเราหันหน้าเข้าตัว awning อ่ะทางซ้ายมือเราอ่ะ เราต้องแกะทางซ้ายมือก่อนครับ เราเริ่มพับจากฝั่งนี้นะครับก็ ถอดสายออก เนี่ยพับแค่นี้เลย เข้ามา ให้ทุกคนดูตรงนี้ดีๆนะ อันนี้คือพับมา1มา2ใช่ไหม ปุ๊บ แต่ว่าอันเนี้ย เราจะไม่พับมาอย่างนี้นะเราต้องยก ตรงกลางขึ้น แล้วก็พับเข้าไป นี่แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา นี่ แล้วตัวข้างในนี้ก็คือประกบ แล้วก็พับเข้ามาปุ๊บ นี่ สุดเลยอย่างนี้ นี่มันก็จะ แล้วก็ต่อไปก็ไปพับกันหนึ่งปล่อยไว้ก่อนก็ได้มันก็จะตกมานิดหน่อย ฝั่งนี้ไม่ต้องทำอะไรนะก็เอามาประกบกัน ก็พอประกบกันเสร็จเราก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ พอเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมก็ พับนะเนี่ยนี่มันอาจจะมีเด้งๆออกมาหน่อยนะอันนี้เราพับมาครึ่งอย่างนี้ ปึ๊บ พับอีกที นะสองที แล้วก็ ทีที่สามก็คือพับขึ้นมา อย่างนี้ แล้วเราก็มีสายอยู่ข้างบน นี่ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ รัดตีนตุ๊กแก เสร็จแล้ว ตลบผ้ามาคลุมแล้วก็ รูดซิปเก็บ แค่นี้ก็เป็นอันเก็บ awning เสร็จแล้วเพราะว่า เนี่ยมันเหมือนเป็นระบบแบบ machine อะmachine มันดูแบบ คล่องตัวมาก ก็จบแล้วทุกคนสำหรับ awning นะต้องบอกว่าฟุกถือว่าเป็นมือใหม่ในการใช้ awning ของ รถบ้านพวก camper เนี่ยเขาเรียก camper ใช่ไหม มือใหม่มากๆนะก็เลยเป็นตัวแรกให้ทุกคนตัดสินใจมันมีหลายแบบนะ180องศา อันเนี้ยเขาเรียก180ถ้าทรงที่เขียนว่า90องศาก็คือ ที่ออกมาตรงๆอ่ะข้างรถอ่ะ อันนี้คือ180นะมันจะมานี่เลยอย่างนี้เลย แล้วก็มี270นะ270มันจะจากแค่ประตูรถข้างหลังเนี่ยอ้อมไปข้างหลังบุกขึ้นภาพประกอบ เลือกตามที่ทุกคนชอบนะที่ฟุกซื้อ180นะครับบอกก่อนนะบอกทุกคนก่อนเลยเพราะว่า มันใช้เนื้อที่แค่ฝั่งเดียว ทีเนี้ยหลังรถอะฟุกยังว่างเราสามารถเอาบันไดอะปีนขึ้นใต้หลังคาได้ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็สามารถย้ายบันไดไปปีนขึ้นใต้หลังคาได้ทั้งหมด2ทางนะแต่ถ้าฟุกใช้ทั้งหมดปิดไปข้างหลังอะฟุกจะเหลือทางขึ้นบันไดเต็นท์ที่ฟุกก็จะเหลือบันไดที่จะเอาไว้ให้ขึ้นบนเต็นท์เนี่ยได้แค่ทางเดียวนะฟุกกับแนนก็เลยตัดสินใจกันว่าเอาตัวนี้เนาะ ดีกว่าแนน ก็จบแล้วทุกคนรีวิวนะเดี๋ยวต่อจากนี้ถ้ามีพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับ เต็นท์หลังคาพวกรถเงี้ยพวกจะมารีวิวให้ดูนะตอนนี้กำลังเขินมากๆเลย แล้วก็ใช้บ่อยด้วยครับ นะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง CABINSTAY ด้วยครับเดี๋ยวพวกทิ้งพิกัดเอาไว้อยู่ใต้คอมเมนต์นะหรือว่าในตะกร้าไม่รู้ว่าเขาจะมี ผลิตภัณฑ์ให้เราไปกดซื้อหรือเปล่าหรือว่าไปซื้อที่หน้าร้านนะไอ Ironman 4x4 อยู่ที่แถวบางนา เป็นร้านใหญ่นะก็ไปจัดกันได้ ขอบคุณที่รับชมวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย